ใครที่กำลังมองหาทาวน์เฮาส์ที่นนทบุรีแนะนำหมู่บ้านปิยวรารมย์เฟสสองหลังนี้เลย ตกแต่งพร้อมขนกระเป๋าเข้าอยู่มีทั้งหนึ่งที่จอดรถแล้วก็มีห้องรับแขกพร้อมเฟอร์นิเจอร์แบบนี้เลย เดินตรงเข้ามาก็จะเจอห้องน้ำและติดกับห้องครัว ซึ่งตรงนี้เรา built-in เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีมุมซักล้างให้ด้วย และก็จะแถมเครื่องซักผ้าให้อีกหนึ่งเครื่อง หลังนี้ก็จะมีพื้นที่ที่กว้างมากๆ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร พื้นที่ดินอยู่ สิบหก ตารางวาเลย ใครที่มีของต้องเก็บเยอะไม่ต้องห่วงเลยหลังนี้ห้องเก็บของใต้บันไดคือใหญ่มากๆ มาดูที่ชั้น สอง ต่อกันเลยนะคะ ก็จะเป็น สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำซึ่งห้องแรกนี้จะบอกว่าเป็นห้อง main หลักห้องกว้างมากๆ อยู่ทางด้านหน้าบ้านนะคะ แล้วก็จะมีระเบียงใหญ่แบบนี้เลย
สามารถทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นจิบกาแฟยามเช้ารับลมรับแดดตรงนี้ก็ได้นะ
และที่สำคัญแถมเครื่องปรับอากาศฟรีสี่เครื่องของใหม่พร้อมติดตั้งให้ด้วยเลย ต่อมาเป็นห้องนอนที่สองนะคะ ตรงนี้เป็นห้องขนาดเล็กจะสามารถทำเป็นห้องนอนหรือห้องทำงานก็ได้ ถัดมาตรงห้องด้านริมสุดนะคะ จะเป็นห้องนอนที่สามห้องนอนสุดท้าย จะมีพื้นที่สำหรับวางตรงตู้เสื้อผ้านะคะ สามารถ built-in เพิ่มเติมได้ และส่วนสุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนั่นเองซึ่งขนาดกว้างมากๆ ที่สำคัญที่นี่เดินทางสะดวกมากๆเลย ใกล้แหล่งความเจริญมากมายทั้งตลาดและก็โรงเรียน ใครสนใจลองติดต่อสอบถามเข้ามาหรือดูเพิ่มเติมได้นะ